โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักด้วยแล้วกันนะครับผมก็ไม่เจอกันหลายวันเลยนะครับผมอ่าวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเราอีกแล้วนะครับผมวันนี้มากับเสี่ยเกมนะครับผมคนหล่อคนเก่าคนเดิมของเรานะ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปรับจ้าง ทำถนนลูกรังนะครับผมบนภูเขานะ นะครับนี่นะฮะก็จะย้ายรถไปนะครับผมมีแทรกเตอร์แล้วก็ รถเกรดเดอร์นะครับผมเป็นเกรดเดอร์คันใหม่นะครับนี่นะฮะคันนี้ก็ไปซื้อมือแปดมาเหมือนเดิมเช่นเคย <laughs> ซื้อมือแปดมาครับก็ เอามาใส่ล้อใหม่นะเอามาใส่ยางใหม่นะครับผมเป็นยางคล้ายๆยางรถไถนะ นี่ครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นโคมัสุนะครับอ่าเป็นโคมัสุนะครับผมก็เดี๋ยวเหลือเก็บงานนะครับ ก็รอชมแล้วกันนะครับผมสำหรับคันนี้นะ นะครับ รถเกตนะรถเกตก็ เสียเกมก็มากับรถเสียติวนะครับผมอ่านี่เลยครับผมเป็น ยู ดี นะนะครับนิสสัน ยู ดี อ่าน่าจะเป็นตัวใหม่หรือเปล่านะครับผมตัวนี้นะเป็นดัมต่ำสวยๆเลย นะครับก็เดี๋ยวเราย้ายขึ้นเขานะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราก็ไปประจำที่กันเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวรอเสียเกมนะทุกคนนะ นี่ครับเดี๋ยวเราขับรถเกตไปขึ้นเทรลเลอร์ก่อนนะทุกคนโอเค ไปกันเลยครับผม โอเคไปครับผม
ไปกันโลดไป
ก็เอารถเกตขึ้นก่อนนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวเอาแท็กเตอร์ปิดท้ายนะครับผม รถแท็กเตอร์เรานะครับตั้งลำก่อน นี่
แท็กเตอร์ให้ผมแท็กเตอร์ขึ้นให้ด้วยด้วยเลยพร้อมเลยไหม
อ๋อมาเลยครับผมขึ้นมาเลย
เอาไปพร้อมกันเลยเหรอพี่
มาเลยครับผมจะย้ายไปหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ล้อยางอุ้ยเดี๋ยวนี้เขามาล้อล้อยางเขาดอกเต็มว่ะทุกคน
อ้าวธรรมดาครับผมแหมรับงานมาซะเยอะเลยนะครับผมก็ได้ตามมาก็เปลี่ยนยางสักหน่อย นี่เปลี่ยนหกเส้นเลยครับผมสำหรับรถเกรดเรานะนี่ครับผม เอ้ยหมดอยู่หมดอยู่หมดอยู่เอ้ยนั่นแหละพอแล้ว
สุดแล้วพี่ พี่ยกหางขึ้นมา
นะ
ประคองไว้ ยกหางประคองไอ้ประคองตรงนั้นไว้
ได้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  นี่วันนี้มากับฮลักคิก้า
<laughs> เอาไปแบบทุลักทุเลนะทุกคนนะ
วันนี้มากับฮลักคิก้าครับผม อ่าเอาเอาขึ้นก่อน
ทุลักทุเลเกิน
หางบันไดเรามันปรับระดับได้นะ นี่ เอาขึ้นมาประคองแบบนี้แล้วก็กดรัดเชือกนะก็จะรัดได้แต่ รถแท็กเตอร์ครับ
โอ้ยมี อยู่ดีมีเพลง <laughs> โอ้
ไปเกม
มาครับพี่
ก็เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยดีกว่าครับผม วันนี้จะเสร็จไหมนะวันนี้
นำเลยครับ
วันนี้จะเสร็จไหมวันนี้นะครับผมอ่า
เสร็จจีพี่โอ้โห ไม่เสร็จได้ไงอ่ะ
วันนี้ย้ายด่วนนะวันนี้ย้ายด่วน
ไปครับ
ย้ายด่วนย้ายด่วนครับผมย้ายด่วน อืม อืม
เลี้ยวขวาเลยครับผม
ถนนแคบๆครับผมกับรถยาวๆนะ รถหนักครับวันนี้นะครับ
แล้วจะไปทางเดิมเลยเหรอพี่ทางนั้นเลยเหรอรถพี่จะไปได้ไหมน่ะ
ไม่รู้ดิ
มันโคตรแคบเลยนะ
ก็มีทางใหม่ไหม
ไปไม่ได้
มี มี มีทางใหม่ไหม
ไม่มีครับผม
โอ้
ทางมันเล็กครับพี่ทางมันค่อนข้างเล็กเราต้องทำทางใหม่
เดี๋ยว ถ้าเราถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปมันก็อ้อมไกลใช่ไหม
ไหนพี่
ไม่รู้อะก็
นะเดี๋ยวผมดูก่อน
ทางนี้ก็น่าจะใกล้สุดแล้วมั้ง
ใช่ถ้า ถ้าเลี้ยวซ้ายไปยิ่งกว่าเดิม ไม่ไม่มันก็ยิ่งกว่าเดิมอีกนะพี่นะเลี้ยวขวาแหละต้องเลี้ยวขวา
อ่ะไม่เป็นไร ไป ไป ไปทางเดิมก็ได้ โอ้ มันซูมเข้าซูมออกนะนี่
โอเคครับผม
มันดูบอกผมก็เวียนหัวแล้วพี่วะ
ต้นไม้ไงพี่ ต้นไม้ทำพิษละ เออ ต้นไม้ทำพิษนะทุกคนนะ
ล้อเรามันทะลุอันนี้มาด้วยนะ โอ้โห มัน มันแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะครับ ก้ำกึ่ง
รถก้ำกึ่ง
<laughs> ก้ำกึ่งนะ
ไม่ใช่กึ่มกึ่มนะทุกคนนะ ถ้ากึ่มกึ่มนั่นคือกำลังได้ที่นะผม
ไอ้ใจเย็นนะครับ
เออ
ขออภัยในความไม่สะดวก
เกียร์
สำหรับถนนแคบๆนะทุกคน โอ้ถนนแคบเกินผมรู้สึกอึดอัดมากเลย
มาครับ
เวลาผมเล่นแบบนี้
ไปยากนะทุกคนนะ
ไปยากมายากเนี่ย
ทางไปยากอยู่แล้ว
ยากซะเหลือเกินเนี่ย เออ ดูดินะครับผม ทางแคบๆ
ครับ
แต่เราก็ไปได้นะ
ให้ผมขึ้นให้ผมขึ้นไปที่เหมืองเลยใช่ไหมพี่หรือว่าไง
ใช่ๆ ไปอันนี้เลย ไอ้ทางไอ้ที่เทดินก็อยู่ใกล้ๆนั่นแหละ อยู่ตรงทางขึ้นเหมืองนั่นแหละ
เอาหินหรือเอาดินพี่
เอา เอาดิน เอาดิน
โอเคครับผม ใช้ไซโลเนาะ
เก็บเอาไป ใช่ เก็บเอาไปทั้งพวกนั่นแหละ โอ้ เอาแล้วครับผม ขึ้นเขาตรงนี้นะ แคบมากเลย ขึ้นไม่ไหวอ่ะ
ขึ้นไหวกันเนาะบัดนี้
โอ้ ติดอ่ะ ติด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  เอา
อ่าเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยดันตูดพี่เดี๋ยวผมดันตูดเออ โอ้โหไม่มียูดีนี่ขึ้นไม่ได้นะเนี่ย
เอ้ยมีตัวช่วยว่ะ สุดยอดเลย
เออ
มาถูกทางไหมนี่สรุปนี่
ถูก นี่ทางนี้ไงแล้วเลี้ยวซ้ายขึ้นถนนไงพี่
อ๋อเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ใช่พี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายเราต้องแบบชิดขวาไว้ เพราะว่าเราต้องตีวง อ๋อ แล้วก็เลี้ยวครับผม หางเราน่าจะไปฟาดต้นไม้นะทุกคน เออ
ฟาดแน่นอนพี่
เราเราก็มี ก็มีแบบฝีมือพอตัวอยู่นะ แต่ตอนนี้ผม
ก็พอตัวครับ
ผม ผมเวียนหัวมากเลย เพราะว่าไอ้มุมกล้องรถผมมันซูมเข้าซูมออก ซูมเข้าซูมออกอยู่นี่ อ่าอ่าสกิดกิ่งไม้ครับผม
ตีวงหน่อยพี่ตีวงนะตีวงนะพี่
ครับผมผมตีวงมากเลยครับตอนนี้นะ ตีวงเป็นจำนวนมากครับผม
นั่นแหละพี่พี่ทำถูกแล้วพี่
โอ
ผมก็ต้องตี้วงเหมือนกันนี่
เอาจริงเหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อยโอ้โหผมเอาแท็กตอนผมเอาแท็กเตอร์แคทคันใหญ่ๆมาเหนื่อยกว่าพี่ ไปทางไหนก็ติด
<laughs> เอ้ยพี่ยังมาได้เลย
โอ้มาสุยังถือว่าคันเล็กนะพี่ใบมันเล็กนะ โอ้โหคันใหญ่อะล้อแท็กมันล้นออกมาเลยอะพี่ไปได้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 
โอ้ตรงนี้ทางแคบมากเลยนี่
เดี๋ยวผมเอ้ยพี่เดี๋ยวผมสกิดตูดขยับตูดให้มันไหม
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ติดเดี๋ยวนะ
ไปไม่ได้นะ
เดี๋ยวเราต้องถอยก่อนถอยโยกก่อน
เฮ้ย
ถอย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 
อ่าลูกล็อกแล้วผม
อะ
แป๊บนึงพี่
ไอ้น้อยเกมเราก็จี้ดากอย่างเดียวเลยครับผม
เอาพี่ไม่เอาน็อตล็อกลูกมาพี่
เอามา เอ้ยมาไม่ได้มาไม่ได้
เดี๋ยวผมถอยให้เอ้า ให้ช่วยผมให้ผมช่วยดึงไหมขยับนิดหน่อยไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หืม ดึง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 
ขยับนิดหน่อย
ดึง ดึงจังหน่อยดึงจังหน่อย
เอ้าพี่ผมทำไมผมจับไม่ได้พี่ปิดไว้หรอ
อ๋อชิบหายแล้วพี่ เฮ้ยขยันแล้วขยันแล้วเอ้ยหลุดเฉย
ไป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 เอ้ย
เดี๋ยวเราเลี้ยวตรงนี้ไปก็เป็นอิสระแล้ว เอาติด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 
นะครับลานติด ใบมันติดรั้วพี่
ถอยถอย ถอยไม่ไปนี่ตอนนี้
ใบ ใบแท็กเตอร์มันติดรั้วพี่ เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวผมช่วยดันนะ <laughs> พี่มันจับไม่ได้ จับไม่ได้ครับผมพี่เปิดให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยของพี่ก็จับไม่ได้เหมือนกัน
พี่เปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วนี่
เดี๋ยวผมเอาสิบล้อสะกิดตูดให้มันเลี้ยวอะพี่ อ่าพี่ เอานะเอ้า
มาแล้ว
เออ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน มันติดอะไรนี่
เออ
เอ้ย
เอาแล้วเอาแล้วพี่
หลุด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 อ่า
อ่า เห็นไหม
จะถึงกี่โมงครับผมตอนนี้
ต้องใช้แรง ต้องใช้แรงจากสิบล้อทุกคนนะสะกิดให้มันหลุดออกมานะผม
โอ้ วันนี้เหลืองมากเลยครับผม ทั้งรถทั้งโอ้ ไปแล้วครับ
นะครับคือทางนี้อีกแล้ว
ขึ้นเขาขึ้นเขา ขึ้นเขาครับอันนี้ขึ้นเขานะทางก็ไม่ค่อยดีครับผมทางนี้นะ ปึ้งโอ้ทางไม่ดีครับผม
เรามาทำต่อจากเดิมหรือว่ายังไงพี่
โน่นโน่น ไม่ไม่ไม่มันจะมีทางลูกรังอ่ะสั้นๆเองไม่ไม่นี่ ตรงนี้เอาไว้ก่อนตรงนี้เดี๋ยวค่อยทีหลังดีกว่า
โอเค
ตรงนี้มันยังไม่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
จัดไปครับ
ชิบหายแล้ว
อ๋อติด แล้วผมติดไงพี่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 ถอยใส่รถผม พี่ถอยใส่สิบล้อเดี๋ยวผมหลบก่อน
รถติดรถติดรถติดอือหือ
เดี๋ยวผมช่วยดันดากให้พี่ไม่ต้องห่วง ไปครับเออเหยียบเลย
รถไหลรถไหล
ครับเดิน เดินหน้าได้ไหมพี่
ไปไม่ได้อะ พี่ว่าต้องลบดินออกนะ
พี่พี่ต้องออกที่ถอย ถอยถอยแล้วมาขึ้นทางที่มันเป็นหญ้าแทนได้ไหมพี่
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวนะลบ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 
นั่นนะ
เออ
<laughs> ไม่ได้ผมไปไม่ได้ไม่ได้รถมันติดนะทุกคนนะ
ไม่ได้หนัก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 ไม่ไหวครับผม อันนี้
อ่าตอนนี้รถผมติดแทนนะ
ต้องยอมรับ
ติดเนิน
ชะตากรรมนะฮะมันติดจริงๆไปบ่ได้มันไปบ่ได้นี่ โอ้รถพี่ก็ไหลเนี่ยมันไม่ขึ้นเลยเนี่ยสงสัยมันน่าจะหนักอ่ะ ดูดิ
ไปก่อนแล้ว <laughs> ไอเปิดไฟเลยมั้พี่เปิดไฟทำไมพี่
ไปแล้วไปแล้ว
ขึ้นได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับผม
พี่ลองพี่ลองกดคิวรัวๆพี่เดินหน้าด้วยแล้วกดคิวรัวๆพี่
เอ้ย เอาแล้วครับตอนนี้ติดดีครับผม
<laughs> ให้ผมลงไปช่วยไหม
เอาแล้วเอาแล้ว หลุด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 
อ่ะเดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมไปช่วย ผมไปช่วยผมไปช่วยพี่
ไม่ขึ้นครับผม แหม
เอออยู่ดี ไป ไปเลยพี่เหยียบเลย
เอาถอนลูกทิ้งเลย โอ้โห
มันเกกาพี่เดี๋ยวผมไปเอาตัวลูกผมก่อน ขึ้นไหวไหมนะพี่รถพี่
ก็มันหนักอยู่นะรถเกรดก็หนักแล้ว แทรกเตอร์อีก
ตายแล้ววันนี้ได้แค่คลิปย้ายคลิปเอ้ยได้เที่ยวหนึ่งพอดีอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่
อู้ครับผม
ได้คลิปวิ่งแค่เที่ยวเดียว
หอมต่อหอมต่อครับงานนี้โอ้ไม่ขึ้นอ่ะเกม
ไหวไหมพี่ อ่าเดี๋ยวผมช่วย
สกิดดากด่วนเลยครับผม
ถ้าเป็นรถจริงนี่คนขับสิบล้อตายเนี่ยทุกคน
จึ๊ก โอ้อย่าพูดอย่างนั้นดิ
<laughs> ฟังเสียงฟังเสียงรถยูดีฟังเสียงยูดี ไปครับไป
ยูดีที่แบบท่อโหดมากเลยเสียงท่อแบบโคตรโหดอ่ะ
ไหวไหมขึ้นไหวไม่ไหวอะ
ยูดีนี่
ยูดีสิบล้ออะพี่ ยูดีนี่ไปไม่ได้เนี่ย อ่า
ไปครับผมมาแล้ว
ไปแล้วใช่ไหมพี่
แล้วแล้วใกล้ถึงแล้วไปทีนี้กลับสู่สถานการณ์ปกติ
เข้าสู่สถานการณ์ปกตินะทุกคนนะ
เอ
มาครับ รถซิ่งรถซิ่งรถซิ่ง <laughs> เดี๋ยวเลี้ยวคว่ำนะพี่เลี้ยวแรงคว่ำนะ
นี่ก็จะคว่ำแล้วนี่ นี่เดี๋ยวต้องตรงเข้าไปในซอยเนี่ย ของเกมก็ขึ้นไปเอาดิน ถ้าถ้าได้ขึ้นไปเอาดินอ่ะ อยู่ข้างบนนั่นแหละ
โอเคครับผม เอาขึ้นไปเอาดินก่อนเลย เอาไปเอาดินนะผม
แยกทางกันแล้วครับผม ตอนนี้
แบบ see you again รถคว่ำเฮ้ยไม่คว่ำเว้ย
อะไรของเขาไม่รู้นะ
คนขับโหดจัดนะ เกือบคว่ำพี่เกือบหลับแต่กลับมาได้เมื่อกี้ เลี้ยวแรงเกินไป ตัวลูกสะบัด
นี่
เอาเอาดินในเหมืองหินนะทุกคนนะ
เอาดินในเหมืองหิน มันมันก็มีดินเหมือนกันแหละโอ้โถ
<laughs> เออ
อย่าไปซุ่งอย่าไปซี
แรงเกินพี่
นะครับผม
อย่าไปโคงอย่าไปเครียดนะพี่นะ
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาถ่ายปกรอดีกว่า <laughs> วันนี้น่าจะได้แค่ย้ายรถขึ้นมานะ น่าจะไม่ได้ทำการแสดงนะครับผม สำหรับเครื่องจักรที่เราย้ายมาครับ
อืม
นี่
นะครับเดี๋ยวเราเอาตัวลูกดินใส่ตัวลูกก่อนนะทุกคนนะ
เครื่องจักร เครื่องจักรที่เราย้ายมา
อ๋อแหลกแหลกแหลก
วันนี้น่าจะไม่ได้ทำการแสดงแล้ว สวยเลยอ่ะ
โอเคดินเต็มแล้วนะทุกคนนะ โอ้ยแหลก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 อะไรเนี่ย อ่าครับ
พี่ไปจอดตรงเนี้ย ไอ้เลี้ยวเลี้ยวเข้าในซอยมาเนี่ย ไอ้เกมขับมาจอดทิ้งไว้ก็ได้ อะดีลงมาแล้วอ่ะเหลือแค่เทอ่ะ
ตรงไหนนะพี่ อ้าวความ
โอ้โห
<laughs> ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้มาแล้วมาแล้วครับ อืม
สิ่งไงพี่อยู่ดี
มาแล้วนน
เดี๋ยวแรงก็คว่ำอีกเฮ้ยตัวลูก
โอ้รีบไปไหนนี่
โอเคโค
มาแล้ว
ให้ผมถอยเข้าไปหรือยังไงพี่แต่ถอยเข้าไปไม่น่าจะรอดนะ
ก็ ขับ ขับขับมาจอดเลย ขับมาจอดก่อนก็ได้
ตรงไหนอะพี่
เดี๋ยวเข้ามาเลยเนี่ยในซอยอ่ะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเข้ามาในซอยเลย
พี่อยู่ตรงไหนอะ
อะไรนั่นแหละเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ
นี่มาแล้วมาแล้ว
อยู่ตรงนู้นนะทุกคนนะ
นี่มาแล้วโอ้ยสิ่งแท้นี่
ไปครับ อยู่ดีมันแรงพี่ ให้ผมเทยังไงเอาตัวลูกถอยเข้าอ่ะ
ไม่ขับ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 มาจอดก็ได้ น่าจะยังไม่ได้เทอ่ะ
โอเคครับผม สิบสี่นาทีเนาะทุกคนเนาะ <laughs> เออ
โอ้ยดูดิรถแทรกเตอร์ครับผม
โอเค ป่ะ ประมาณนี้พี่ได้แค่นี้ก็ดีเท่าไหร่แล้ว
โอเค ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม คลิปนี้น่าจะได้แค่ย้ายมานะครับผม เพราะว่ากินเวลาไปเยอะมากเลยนะครับผม รถไปติดนะครับผม โอ้โห ไปถอนตอบนเนินอีกนะครับ ไม่ลำบากลำบนซะเหลือเกินนะ <laughs> นะครับผม โอเค
<laughs>
โอเคครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม รอติดตามแล้วกันนะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับ